สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่สองสาขานะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ส่วนสาขาสองจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ส่วน ไลน์ ไอ ดี นะคะเบอร์เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์คือ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ วันนี้นะคะทางร้านมีจัดส่งรถสองคันนะคะ เป็นรุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที กับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ วันนี้กุ้งก็เลยก่อนการจัดส่งกุ้งจะพาลูกค้ามาชมรถก่อนการจัดส่งมารีวิวกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถไถอยู่นะคะแล้วแบบ สนใจรถร้านเราไม่สะดวกไม่สะดวกเดินทางนะคะ ให้ลูกค้ามีความมั่นใจว่าซื้อออนไลน์ได้รถตรงปกชัวร์แน่นอน เดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากตัวรถรุ่น L สามสิบหก นะคะ นี่ค่ะรถรุ่นคันแรกนะคะจะเป็นรถรุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะคันนี้นะคะ มีการทำสีใบดันหน้านะคะ ค่ะเข้าไปดูได้เลยนะคะสีใบดันหน้านะคะส่วนยางนะคะจะเป็นยางใหม่สีเส้นเลยนะคะคันนี้ลูกค้า จากจังหวัดสระแก้วนะคะอำเภอวังน้ำเย็นนะคะเข้าไปดูที่ตัวรถกันเลยนะคะตัวรถนะคะตัวรถจะ นี่นะคะสีสวยนะคะตัวนี้จะเป็น ตัวสีเดิมเลยนะคะสวยงามนะคะตัวเบาะนะคะเบาะหุ้มใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเอาเบาะไปหุ้มมาใหม่นะคะ ค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารส่วนหลังคาหลังคาเดิมนะคะค่ะรถคันนี้สวยนะคะค่ะตัวยางหลังก็เป็นยางใหม่นะคะได้ยางใหม่สี่เส้นไปเลยนะคะล้อกระทะเราทำสีให้ใหม่นะคะก่อนการจัดส่งนี้คือทำสีใหม่เลยนะคะ ตาไฟไฟท้ายไฟเลี้ยวใหม่นะคะรถคันนี้ลูกค้าซื้อเอ่อติดคู่กับอุปกรณ์หลังเป็นผานบุกเบิกกับตัวโรตารี่นะคะแต่เราไม่ได้ ติดมาทำรีวิวนะคะ แต่ว่าโรตารี่กับผานบุกเบิกสวยเลยนะคะหางหลังทำสีให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัว ยกให้นะคะ ค่ะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทได้อุปกรณ์สามชิ้นนะคะพร้อมส่งจังหวัดสระแก้วค่ะ ดูคร่าวๆนะคะรถคันนี้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่าย กรอง ไฮดรอลิกกรองอากาศแล้วก็เช็คของเหลวเรียบร้อยนะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะรถคันนี้เป็นรุ่น L สามหกศูนย์แปด ดี ที ลูกค้าได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าจังหวัดสระแก้วนะคะถัดมานะคะเป็นรถรุ่น L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะคะทำใบดันทำสีใบดันเรียบร้อยแล้วนะคะตัว ยางนะคะยางหน้าใหม่นะคะ ค่ะยางยังสวยอยู่เลยนะคะค่อยๆไล่ดูไปนะคะแสงมันอาจจะแบบใกล้จะหมดแล้วนะคะมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ ตัวเบาะนะคะ เออหลังคาเป็นหลังคาใหม่จากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะเป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะราคาพร้อมส่งตอนนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสำหรับหลังคาไฟเบอร์นะคะเป็นหลังคาที่เหนียวทนทานเลยทีเดียวนะคะซื้อผ่านช่องทาง Lazada ได้เลยนะคะยางหลังยังสวยอยู่เลยนะคะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับยางหลัง ค่ะ เราดูสภาพกันคร่าว เลยนะคะรถคันนี้นะคะจังหวัดบุรีรัมย์จะจัดส่งจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ค่ะ ตัวท้ายนะคะก็ยังสวยอยู่นะคะเราเปลี่ยนชุดยกท้ายทั้งหมดเลยนะคะ ได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะราคา ตัวนี้ราคารู้สึกจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น นะคะอุปกรณ์สามชิ้นใบดันผานพรวนแล้วก็ตัวโรตารี่ตาช้างนะคะค่ะ รถคันนี้เช่นเดียวกันนะคะก่อนการจัดส่งเราเปลี่ยนตัวกรองนะคะเปลี่ยนกรองเปลี่ยนตัวกรองอากาศกรองโซล่ากรองไฮทั้งหมดนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรถสองคันนี้นะคะจะจัดส่งนะคะวันนี้แล้วนะคะลูกค้าปลายทางรอได้เลยนะคะส่วนใครท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะแล้วกำลังเล็งรถร้านเราอยู่นะคะไม่สะดวกเดินทางมาสามารถซื้อออนไลน์ซื้อออนไลน์ได้นะคะ ออสอบถามเพิ่มเติมหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางเราได้เลยนะคะให้บอกว่าอยากจะได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวกุ้งจะทำให้นะคะ ก็จะดูจะได้จากรถที่วันนี้กุ้งทำรีวิวก่อนการจัดส่งนะคะสามารถลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า รถตรงปกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ